สวัสดีครับทุกคน สวัสดีแฟนเพจ เอฟ เจ Motor นะครับทุกคน สำหรับ วันนี้ นี่ครับ เราพาทุกคนมาดู วิธีเอาลูกปืนกลางแข้งออกนะครับ แบบโบราณนะครับทุกคน ในเมื่อเราไม่มี เครื่องมือ นะครับ เครื่องมือ ที่เรา ใช้พวกตู้เชื่อมตู้อะไรนะครับ เราไม่มีนะครับทุกคน อันนี้เรามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ทุกคน สำหรับการนำลูกปืน ลูกปืนราวเกียร์ออกมานะครับ ที่อยู่ในแข้งนะครับ ทุกคน นี่ครับ สูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับ สูตรนี้ใช้ได้นะครับ ทุกคน ใช้ นี่ครับ กระดาษเช็ดชู่หรือหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับ ทุกคนนะฮะ เนี่ยครับสำหรับ การนำลูกปืนออกมาแล้วก็ตอกแบบนี้นะครับ ทุกคน ตอกลงไปเรื่อยๆนะครับอ่าตอกลงไปเรื่อยๆยัดเข้าไป อ่า นี่ครับดูดูจะดูชัดนะครับนี่ แบบนี้ นะทุกคน ขึ้นเนี่ย อ่า สูตรนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องเจียไม่ต้องเชื่อมนะทุกคน เสียเวลานิดหน่อยนะครับ ทุกคนสูตรนี้ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ การเคาะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ที่จะทะลุ ลงไปเลยอ่ะ ค่อนข้างยากเพราะว่าตรงนี้เขาค่อนข้างหนา นะทุกคน นี่ครับ ไม่รู้ว่าใครเคยทำหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสูตรนี้ ผมทำ อ่าทำประจำนะครับ ทุกคน ตัวนี้ไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องทำเครื่องมือนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือแต่งนะ เราไม่มีตู้เชื่อมก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเจียไม่ต้องผ่า ไม่ต้องผ่าแกนกลางนะครับ ทุกคนนี่ตอกแบบนี้ก็ได้ แป๊บเดียวก็ออกนะครับ ทุกคนแป๊บเดียวก็ออก นะครับเนี่ยครับเห็นไหมลูกปืนขึ้น ขยับขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม เห็นไหมครับทุกคนเดี๋ยวนะเห็นลูกปืนไหมครับ อ่าลูกปืนค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ นั่นแน่เอามาให้ทุกคนได้ดูหน่อยนี่นะครับ นะนะฮะ ออกมาแล้วนะนี่ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม แค่นี้เองนะทุกคนใช้เวลาไม่ถึง สามนาทีนะทุกคน แค่นี้ก็ออกแล้วนะครับไม่ต้องไปเชื่อมไม่ต้องไปเจีย ไม่ต้องไป หาอุปกรณ์อะไรเพิ่มนะครับทุกคนมีแค่ด้ามตัวทีแล้วก็กระดาษเช็ดชู่ ชุบน้ำแค่นี้ก็เพียงพอโอเคครับสำหรับคลิปนี้พอไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ